ครับสวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม นี่พาเบิ่งบรรยากาศอีกแล้วพี่น้อง มาส่งของอุ้มผางครับมื้อนี้ครับ กำลังขากลับพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ภาพบรรยากาศงามครับ สั่นแน่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ากันเนาะ รถเต้นครับ <laughs> คนมาเต้นดอกพี่น้องรถเต้น สั่นจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปฮอดลอยฟ้าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบครับอันนี้กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง ช่วง กำลังสิขึ้นเขาลอยฟ้าพี่น้อง เดี๋ยวฮอดหม่องขึ้นเขาลอยฟ้าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบครับงามๆพี่น้อง อากาศอึมครึมพี่น้อง ฝนตกประสันเมื่อเช้าเดี๋ยวมาส่งของเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ซอยสิได้เงินเขาแต่ละบาทน่ะโอ้ยคือว่าล่ะพี่น้อง มีหยังได้มาง่ายๆคือว่าล่ะครับ เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอด ถึงดอยเขาลอยฟ้าเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งพี่น้องมันสิยาวเกินไป ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้อง พักรถแป๊บครับ ดันเขามาประมาณ5-6 โลนะครับ ขึ้นมาฮอดถึงเขาลอยฟ้าพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศกันเลยพี่น้อง อย่างสูงเลยครับ ภาพบรรยายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผมซูมให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย มันสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง มีชายสายเบิ่งได้เบิ่งนำกันเนาะอันนี้เป็นดินสไลด์พี่น้อง กล้าเข้าใกล้แล้วครับ คุณพี่น้อง โอ้ ผมก็ทางขึ้นมาพี่น้อง สันว่าสันครับ คุณพี่น้อง สุดจัดแล้ว สวัสดีขึ้นมาหอนตอนพี่น้องเนาะ5-6 โลครับขึ้นอย่างเดียวครับนั่นขึ้นมาสุดนี้เลยพี่น้องขึ้นไปอีกครับ นี่นะครับ เป็นเขาอุ้มพางฝุ่นรถพี่น้องเห็นว่า สู้ไม่ได้เบิ่งน้ำกันเนาะ เห็นว่าพี่น้องใกล้ๆพุ่นนะ พุ่น ทางพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะทางนู้นพุ่นนะไกลเด้พี่น้อง เอาซูมนี่ก็พี่น้อง มันจะเป็นภาพประสาทแบบไหนครับ เดี๋ยวจะว่าถ่ายเบอร์อีกแล้วเนาะ เบิ่งสิล่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนำกันพุ่นนะ ทะเลภูเขาพี่น้อง โอ้ยสุดจัดเลยครับ เบิ่งนำกันนะพี่น้อง ป่าไม้อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง ต่อพี่น้อง หัน ในบ้าน โทรตามพี่น้อง ถามว่าส่งของแล้วหรือว่าท่านได้ตัดไปคลิปนะครับ เดี๋ยวถ่ายต่อกันพี่น้อง กับภาพบรรยากาศงามๆครับนำกันครับ โอ้เสียวตรงนี้เลยพี่น้อง โอกาสเขาไปใกล้ได้แล้วครับ ย่านพี่น้องถอยออกมาอีกหน่อย งามดีครับหมู่บ้านอยู่ข้างใต้พุ่นล่ะพี่น้อง รถกับโซนเซียนโซนเซียนนี่ครับ ทะเลภูเขาแหล้วเนาะ รถกับผ่านไปผ่านมาพี่น้อง จัดเลยครับ ถ่ายเบิ่งอย่างเต็มอิ่มเลยพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งงามๆกันเบิ่งธรรมชาติครับ ฝนตก2 มื้อแล้วครับ อยู่ทางเหนือครับ เพิ่งจะหยุดแบบ10 โมงเช้ามื้อเช้านี่ครับมาส่งของกับเปียกเบิดผมก็เลย ตกแค่ตกว่าตกพายุเข้าหรือตกจั่งใดบ่เนี่ย มาจากแล่นมาเมื่อคืนนี่โอ้ย ทั้งหมอกทั้งฝนพี่น้อง มืดตึ๊บค่อยๆแล่นมาเอา บ่เห็นหุงหัวทางครับ นี่ก็ยังเป็นหมอกอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นควันเนี่ยครับ นี่หมอกเนี่ยครับ หมอกฝนนะพี่น้องบ่มีแดดนะครับมื้อนี้ หมู่บ้าน ข้างล่างครับ จากนี้ไปพี่น้อง ไปฮอดข้างล่างหน่อยครับ6 กิโลครับ คอยค้านไปเรื่อยๆเกียร์1เกียร์2ไปนะครับ ส่วนหลายผมสิลงเกียร์1นะครับบ่ลงเกียร์2ดอกย่านเบรกใหม่พี่น้องเพราะว่าลงอย่างเดียวมันลงยาวครับลงลอยฟ้าครับ ปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้อง บ่กล้าลงไว้ดอก ลงเกียร์1นะครับ ไปหันกับพูน นี่เป็นขึ้นเขาอีกลูกนึงครับพุ่นน่ะที่เลี้ยวเห็นอยู่พุ่นพี่น้อง แล้วก็ลงเขาแล้วก็เป็นทางเรียบแล้วบัดนี้ใครแน่บัดนี้พี่น้อง ก็สิลงวิดโอ้ลมเย็นเซ่ๆ นี่ก็สิเป็นไร่เป็นสวนเขาเนาะพี่น้อง เริ่มไถเริ่มหยังกันแล้วครับ ไร่ข้าวโพดนะครับพี่น้อง เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยก็ ตั้งต้นปลูกไม้ตัวพี่น้อง เหยียบขึ้นมาจากรถก็เลย งามอีหลีพี่น้อง จัดแล้วครับ หมอกจักน้อยเนาะ อย่างงามเลยพี่น้อง ลงก็ลงครับ ขึ้นก็ขึ้น โอ้รถหนักด้วยนะ ข้าวสารเต็มลำเลยพี่น้อง คอยลงผู้ใดก็ได้พี่น้อง ไว้บ่ได้หรอก เบรกใหม่ครับ เบรกใหม่เบรกตัดอีก ง่ายอีกพี่น้อง โอ้อันตรายครับ ขับรถขึ้นเขาลงเขาครับ ระมัดระวังหลายพี่น้อง ใส่ความระมัดระวังอย่างคักนะครับ เพราะว่าเส้นทาง แม่สอด มาอุ้มผางนี่ 1,299 โค้งหรืออิหยังประมาณนี้แหละผมก็จำบ่ได้ปานใดพี่น้อง 1,200 เท่าใดจักอย่างนี่แหละครับ ที่ว่าอุ้มผางพี่น้อง 1,200 ป่ะ ยาวเติบอยู่พี่น้อง ก็ค่อยขึ้นรถก็ได้ บ่ใส่ขึ้นไวเลยพี่น้อง เพราะว่าโค้งหลายครับ บึดเดียวโค้ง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 หักศอกอะครับ ใครมีทางเรียบหรอกพี่น้อง อาจสิว่าบักนี้ก็เว้าดูแท้สิว่าเด้เนาะ <laughs> คันได้เว้าก็เป็นจั่งซี้แหละครับเว้าไปเรื่อยครับผมอะ เว้าดูเว้าได้ก็ดอแท้สิว่าเด้เนาะ เอาเบิ่งนำกันซั้นนะพี่น้องเดี๋ยวสิเบียกันพากหยังกะดอกกะเดี้ยสิว่าเด้นะ โอ้ มอไซค์ก็ไปแล้วเว้ย ว่า ดับเครื่องลงเลยเงาวันเนี่ย โอ้ยทางใต้เนี่ยสุดยอดแล้วพี่น้อง ยางเลิกเลยครับ โอ้ย กับภาพบรรยากาศงามๆนำกันพี่น้อง จัดเลยครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนครับรถตู้มาจอดแล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ